สวัสดีวันนี้เราไปเที่ยวทะเลนะคะ ไปทะเล ทะเลพัทยา
แล้วอย่าเพิ่งไป รองเท้า
ไปทะเลพัทยา power bank
เออ
power bank เดี๋ยว power bank ใส่ เรามาให้พี่ปอนก็ได้ ใครเพิ่งอาบน้ำ
พี่ปอ
อะไร
เบ็ดยี่ห้าเองไม่ต้องพอหรอก
อะ ใส่
แต่เธอจะ
เบ็ดเพิ่งยี่สิบห้าเองเนาะ
เอาไปเลยแต่เธอจบกันไม่รู้
ไปกัน
เลย
ไปกันต่อ
เมื่อเธอ ครั้งแรกไม่เคยเห็นคนที่อยู่ในหาดแต่ครั้งแรกที่
เดี๋ยวหนึ่งนะมันเลือก โอ้ย จักจีนี่ มาเหมียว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 
อุ้ยอ่ะไอ้สวยหรือเปล่าวะ
สวย
สวย
เฮ้ย
สวย
สวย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  สวย
นี่
เจอสวยแล้วพี่ปูเจอสวยแล้ว มันอยู่บนหลังคา
ลงไปเอามัน แดงลงไปเอามัน
เห็นมันไหม
หนักไหน
แม่แม่ สวย มันชื่อสวยมัน
สวยสวยสวย
สวย แม่ นี่เห็นไหม น่ารักจุงเลย เนื้อมันอยู่บนหลังคา มันก็ไม่ได้อยู่ไกล แล้วก็รอ เฮ้ยพี่ซอลูกแก้วแตก
ลูก
ลูกแก้ว มีมีมีโอ้ย เฮ้ย แล้วก็มีสีขาว ก็ต้อง มา ลงไปรอนะ
เฮ้ยสวย สวย
พี่ปูมองกล้องหน่อย เดี๋ยวจะถ่ายอ่ะมองกล้อง หนึ่งสองสาม ถ่ายละ อันนี้วิดีโอนะ อ่ะถ่ายอีกรอบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม เฮ้ย มาเราจะมารอ จนกว่าเราจะ ขึ้นแล้วนะ ไปกันต่อ เราถูกใช้บริการ และดูสิ่งที่เขาทำ ของกันหนัก เนี่ยของพี่บูเนี่ย เป๋าดำเนี่ย หนักมาก ทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋า อันนี้อะไร อันนี้ขยะเหรอ เหละ ขอไป ไปกันต่อ นะ เขา เธอก็แค่จะเอาของลง ไปเก็บ เฮ้ยลืมสิ่งหนึ่ง อ๋ออยู่กับพี่วุ้น อ่ะนี่ เอา เดี๋ยวเอาไปเก็บด้านในให้ เก็บไว้ตรงนี้ อุ้ย ทำไมมีคนนะ มาแล้ว เดี๋ยว เฮ้ยอะไรน่ะเขาไปสูบบุหรี่อะไรตอนนี้
นั่งหลังไหม
ไม่
นั่งหน้าเหรอ
มันก็จะนั่งหน้าทำไมอ่ะ ก็ถามซื้อนั่งนะ
เออไม่รุ่งกับไอ้ตะโนดไหมอยากกินอันนี้ก็ได้
โอ๊ย มดกัด มดอย่างกัดอะ
ค่ะก็เลยถ่ายจำมือสอนเลยถ่ายเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหนูโทรไปบอกพี่ก็ได้
พี่บูหนูนั่งตรงกระจก
เออเดี๋ยวนะข้าง
เออเดี๋ยวนะโอ๊ย
ได้บอก
โอ้ยไม่
ตัวน้ำจิ้มตะบุเต้นะ
หนูจะนั่งข้าง ข้างกระจกตรงนี้
อะไรนะ
จริงเนี่ย
โทรไป ถึงจะตลาด เดี๋ยวจะมืออันนี้ฉัน เตะอาจารย์บัตติ้งเตะพานังแวะตลาดตรงนี้เองเนาะบอกแต่ว่ายังไม่ได้แวะเลย
ไตตุนร้องเพลงได้เคยจบกันไม่รู้เลย
นี่นะ
แม่มานะ
โอ้เดี๋ยวฉันนะฝนได้
แม่
นี่แหละตอนต้องแวะจะพัทยาฮะบอกไปตลาดไหม
โอ้ไอโซนิกนั่งหน้าทำไม
แค่พาลูกพาไป
แม่นั่ง
ไอ้นิกเอ็งบอกว่าเอ็งนั่งหลังไม่ใช่หรอ
ลอยเก ก็แม่บอกแล้ว
ไปนั่งหลังไป
เออ
แม่
เออนั่งหลังเลย
มานี่
ถ้าไม่อยากเสียเวลาเราก็การแวะตลาด
เออ
ไปตลาดเลย
นั่งได้พี่ปอนนั่งได้
ให้พี่ปอนนั่ง
เออ
ไปเคย หนูนั่งกับบนแม่ก็ได้
ให้
ใจนั่งบนพี่
ระวังเข้าใน
ไม่
นี่นั่งตรงนี้เหมือนพี่
เมืองนะ
สมัยตอนนั้นอะที่
เกิดความ
ใช่ไงน้องทำงานด้วยไง
ตอนนั้นนะเป็นที่ลุงอันนี้เบรกปุ๊บหนูอะปุ๊บหนูทิมไปตั้งนานอะ เข้าในเมืองนะ
เออนั่นแหละใช่นี่คือปัญหากลัวรถติด มันก็อาจจะไม่
เออ
บ๊ายบาย
ติดเท่าเมื่อวาน